เพราะเราเป็นเจ้าของของสมบัตินี้คนหกสิบสองล้านคนนี้เป็นเจ้าของของสมบัติ อันนี้ด้วยกันทุกคน เราจึงเป็นผู้มีสิทธิมีอำนาจรักษาสมบัติของเราอย่างเข้มงวดกวดขัน หากว่าจะมีโจรมีมารทางใดเข้ามา ลุกรานหรือจะเข้ามาทำลายจะเข้ามากอบโกยเจ้าของสมบัติซึ่งมีสิทธิมีอำนาจ ตามอรรถตามธรรมตามกฎหมายการบ้านเมืองนี้จะต้องต่อต้านกันอย่างเต็มเหนี่ยว ไม่ได้คำนึงถึงว่าชีวิตของเขาชีวิตของเราเพราะชีวิตของโจรก็มีเหมือนกันกับเจ้าของทรัพย์ชีวิตของเจ้าของทรัพย์ก็มีเหมือนกันจะไม่คำนึงถึงชีวิตจิตใจทั้งสองฝ่าย เมื่อโจรเข้ามาปล้นบ้านชีวิตของเจ้าบ้านเจ้าเรือนซึ่งเป็นเจ้าของสมบัติก็จะต้องสู้กันต่อสู้กันอย่างเต็มกำลังความสามารถฝ่ายไหนตายก็ตายไปฝ่ายไหนยังก็ครองสมบัติไป นี่มีเท่านี้เป็นเรื่องสมบัติอันสำคัญของพี่น้องชาวไทยหกสิบสองล้านคนจึงต้องมีอำนาจมีสิทธิมีการรักษาอย่างเข้มงวดกวดขันถูกและถูกต้องตามอรรถตามธรรมด้วยส่วนมหาโจรมหาภัยนั่นเขาไม่เป็นฝ่ายผิด ไม่ได้เป็นฝ่ายถูกจะมาปล้นมาเอาสมบัติเหล่านี้เป็นฝ่ายผิดทั้งนั้นแม้จะมีอำนาจล้นฟ้ามาก็ล้นฟ้าของอำนาจมหาโจรอำนาจมหาภัยไม่ใช่อำนาจของผู้เป็นเจ้าของแห่งสมบัติเหล่านี้ เราทั้งหลายเป็นเจ้าของแห่งสมบัติเหล่านี้จึงต้องพากันรักษาอย่างเข้มงวดกวดขันให้มีความพร้อมเพรียงสามัคคีปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงเพื่อรักษาสมบัติอันนี้ให้เป็นมรดกแห่งชาติไทยของเราต่อไปดังที่สมบัติเหล่านี้เคยเป็นสมบัติของบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเรารักษามาอย่างเข้มงวดกวดขันไม่มีใครมาแตะต้องทำลายจะตั้งรัฐบาลขึ้นมากี่รัฐบาลก็ไม่มีเคยมีใครมาแตะต้องทำลาย ท่านรักษาสมบัติเหล่านี้ให้เป็นความแน่นหนามั่นคงเป็นความอบอุ่นแก่ชาติไทยของเราตลอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เราผู้เป็นลูกเต้าหลานเหลนของท่านก็ให้พากันรักษาอย่างเข้มงวดกวดขันเช่นเดียวกัน เราจะมีหลักใจมีหลักประกันชีวิตแห่งชาติไทยของเราอย่างแน่นหนามั่นคงต่อไป